ฮัลโหลสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมคงดั้มซิ่งนะครับ กับคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเลยป้าไปเลยไอ้กันต้องไหนจะนี่ครับเดี๋ยว อ่าเรามาเลยไอ้เกียร์อันครับแต่ว่ามันดังเหมือนวอลโว่ดังฟิตฟิวฟิตฟิวมันหลายใจอัน มันดังฟิตฟิวฟิตฟิวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมป้าไปเลยว่าน้องมันทำปื้อเดี๋ยว ผมก็ทำไม่เป็นครับไม่เคยทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะป้าไปเลยว่าเขาได้กันปื้อ ไปเลยวิจารณ์พร้อมกัน เราครับผมก็ทำไม่เป็นครับ เดี๋ยวนี้กินข้าวกันได้เลยนะครับกินข้าวกันได้เลยคือต้อยออกมา โรยไปโก้กวาดตามนี้ได้ก่อนกับไปเอาวิ่งกันเรา เดี๋ยวเราเรามาเล่กันว่าเขาทำกันปื้อกับไอฟิตฟิวฟิตฟิวมัน เวลาเปลี่ยนเกียร์มันจะดังก็วอลโว่เลยครับมันฟิตฟิวฟิตฟิว คนก็มาเน่เลยครับนัวคนก็มาเน่แล้วนี่ โอเค เดี๋ยวเราเราไปเล่นตัวนี้ครับ สองร้อยเจ็ดเมกลูดกันนี่ เดี๋ยวอีปูปู อีปูปูต่างไปวังนี้มาอยู่ โอเค เดี๋ยวไปเลยครับเดี๋ยวไปเลยว่าเขา ใส่ปืนแต่เดี๋ยวไอ้ฟิตฟิวมัน ผมว่า เยี่ยใช่กับไอ้ น้องมันใช่กับเนี่ยกันเลยแต่ว่าอย่างก้องนะแต่เดี๋ยวมันเชื่อได้มาใช่นะ คนแก่อยากแต่งรถกับแต่ว่าทำไม่เป็นทำไมน้องๆทำไม นี่ควายได้กันตั้งมาหลงมูได้ไอ้ควาย คนแก่อยากแต่งกันบางที แต่ทำไม่เป็นนั่น ให้เล็กแต่ง่าย เพื่อแม่มาเห็นก็ว่าไปเรื่องเรา ไปเลยครับไปเลย แต่ว่าได้โพสใกล้ ไอ้รอยจะหน้าครับ กัน เราเดียวโอ้ยางยาง ยางพี่น้องยาง อันตรายอันตราย อันตรายแล้วปะนี้ แต่โพสใกล้รอยจะหน้าเราเดียวกันนี้รถปลอมใจครับรถปลอมใจเลย คือ รถเข้าใจอ่ะอยู่ทุกวันก็เอาไปเล่นปั๊มเล่นปีกไม้บ้านเลยครับเล่นกี่เลย กันเดี๋ยวผมโพสต์ก้าเลยว่ากับร็อกกี้เลยจะนะ อักเป็นพี่ว่าโยกหน่อย นี่ นี่นี่นี่เกียร์อันนี้เกียร์ใช่ไหม ถึงไอ้ไอ้ตรงนี้โยมไหมเหมือนอะไรนี่ เดี๋ยวผมไปต่อดู ร้อยกันนี่ กันนี่วีเกตี้ครับ ก็เรา ไอทียูเออเออ วี ไอ พี ก็เรา ไหน โอ้ได้ปลั๊กนี้ตรงนี้เหรอ
มัน เดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยว
อ่าเอาฟังเสียงเลย เดี๋ยวเราไปได้เกียร์ อ่า อ่า โอ้ความรู้สึกเนี่ย พลาดพลาดพลาดโอเคได้ ร้อยร้อยร้อย ก็ผมยอมได้ทำได้ไหมว่าก็ผม ไปเลยดิ รู้ว่าทำไม่เป็นเลย อยากแต่งอยากแต่งแต่ทำไม่เป็นครับ แต่เจอกล้องมาเลยว่าคนทำเป็นอยู่ ไอ้นี่ก็ไม่แจกว้าวดีนี่เบื่อหน่อป้าไม่เร็วเลย ไหนวะยงไหนวะ ก่อนมาเหยียบก้านมันลงไหมเดี๋ยววะ
เดี๋ยวการไม่เราเกียร์จะลงผู้นี้ยังมาวะ
ขึ้นไปเหยียบก้านได้กี่เลย โอ้สิ้น ปีนี้รัวมากแล้ว สิ้นรัวสิ้นรัว มันต้องยั่งเนี่ยเพราะว่า มันในนั้นนะ มันไอ้นู่นล่มกันนะเว้ย ใช่ไหมก้าวนะว่าก็เราเกียมเก่ง เด้ เออเออมันไม่ดังอยู่ไหม ตึงตึงได้ก้าวมาเกียร์กันเดี๋ยว ไม่ดังไม่ดัง ต้องเหยียบคลาดนะหวายนี่ ต้องเหยียบคลาด ถ้าลูกบอกก็เราทำไม่ได้ครับเก็บไปเลย
ไม่ใช่การเด็กทำได้
เออ
เดี๋ยวยังเรา
ถ้าเกียร์กระแตกทำได้ครับคุณเลิศไม่มีรู คุณเลิศไม่มีรู โอ้ ติดกลางๆกี่การคูดครับ พอเราคูดมันก็มันติดเรา ถึงไว้ปันนี้ ปันนี้แล้วมันไม่ติดแล้วมันไม่กอแล้ว เตลงเม็ดแล้วปันนี้ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ